จริงๆแล้วเกรดในตอนที่เรียนมันไม่ได้เป็นตัวตัดสินความสำเร็จในชีวิต มันคือความสามารถอีกตั้งหลายอย่างที่เมื่อคุณจบออกไปแล้วคุณต้องใช้ แล้วมันไม่ได้สะท้อนอยู่ในตัวเกรดที่คุณได้อะ ค่ะ ชื่ออธิษฐาคงทรัพย์นะคะ ตอนนี้ก็ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ จริงๆสังคมบ้านเราทุกวันนี้เนี่ยก็ยังให้ความสำคัญเนาะหรือให้คุณค่ากับเกรดเฉลี่ย หรือผลการเรียนของเด็กเนี่ยค่อนข้างมากนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นระบบของการสอบเข้าเรียนต่อ ก็ยังดูเกรดเนาะหรือว่าแม้แต่การไปสมัครงานหลาย ๆ ที่ก็ยังต้องขอดู transcript แล้วก็ดูเกรด มันก็มีทั้งมุมที่เป็นด้านที่อาจจะเป็นด้านบวก และก็มุมที่เป็นด้านกลับกัน ก็คือด้านที่ส่งผลกระทบ ถ้าเราตัดสินเด็กแค่เกรดเนาะเราพบเลยว่าเขามีภาวะของ anxiety เนาะความวิตกกังวล กดดัน หรือบางคนก็เป็นซึมเศร้าเขาถูกขีดเส้นไว้แล้วว่าถ้าเขาไม่ผ่านตัวเลขตัวเนี้ยเขาดีไม่พอส่วนตัวเนี่ยไม่ได้คิดขั้นสุดโต่งที่ว่าปฏิเสธการมีเกรดไปเลยนะคะ เพราะว่าเรารู้ว่ายังไงระบบเดิมเนี่ยมันยังทำงานอยู่ แต่เราเชื่อว่าการประเมินคนคนหนึ่งเนาะในพัฒนาการของเขาหรือในการเรียนรู้ของเขา มันดูได้มากกว่าแค่เกรด คือเรามีความเชื่อว่ามนุษย์คนหนึ่งอะค่ะ มันมีหลายมิติในการที่เขาจะเติบโตและพัฒนาในตัวเขา มันไม่ใช่แค่ด้านวิชาการเท่านั้น มันมีอีกตั้งหลายด้านในชีวิตมนุษย์ที่เขาทำได้และทำได้ดี ซึ่งมันอาจจะไม่ได้สะท้อนออกมาเป็นตัวเลข หรือว่าเป็นผลที่เป็นเกรดของเขาอะค่ะ ทีนี้โรงเรียนเองเนี่ยมองว่าถ้าเกิดเราไปมองแค่ตัวเลขแล้วตัดสินเด็กคนหนึ่งเนี่ยมันไปตัดทอนคุณค่าอีกหลาย ๆ ด้านเลยในตัวเด็กคนนั้นเรามองไม่เห็นตัวเด็กที่เป็นคนคนหนึ่งเนาะ โรงเรียนก็เลยให้ความสำคัญกับการที่ว่าถ้าเราจะประเมินเด็กคนหนึ่งเนี่ยเราไม่ได้ดูแค่เกรด เกรดเนี่ยเป็นผลปลายทางมาก แต่ความสำคัญที่เราให้คือระหว่างทางนั้นต่างหาก การเติบโตของเด็กคนหนึ่งจากจุดหนึ่งที่เขายืนอยู่ ไปยังอีกจุดหนึ่งที่เขาพัฒนาและเติบโตขึ้นอ่ะ ตรงนั้นนะมีความสำคัญมากกว่าไปดูแค่ตัวเลขสุดท้ายที่มันเป็นผลลัพธ์ปลายทาง วิธีการประเมินของเรียนจะใช้วิธีการที่เราเรียกว่า formative assessment นะคะ คือเชื่อว่าการประเมินที่ดีมันต้องมีหลากหลายวิธีการหลากหลายช่องทาง หลากหลายรูปแบบ เพราะว่าเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกัน การใช้เกรดเนี่ยบางทีมันไปตัดสินอะ แล้วเด็กไม่รู้เลยว่า เอ๊ะที่ฉันได้เกรดนี้มาอะไรหรอที่มันหายไป อะไร เอ๊ะฉันทำพลาดตรงไหน มันไม่มีเสียงอย่างเงี้ยสะท้อนกลับไปที่ตัวเด็กเนาะ มันเป็นแค่ผลของตัวเลข แต่ว่าไอ้การประเมินระหว่างทางอะค่ะ ที่มันเป็น loop ของการให้ feedback กับเด็กอย่างเป็นมิตรนะคะ คือเราเชื่อว่าการประเมินยังเป็นสิ่งที่จำเป็นเนาะ เพราะมันก็ช่วยให้ตัวผู้เรียนรู้ว่าตอนนี้ตัวเขาอยู่ตรงไหน แต่วิธีการให้ feedback ของครูกลับมาที่ตัวเด็กเป็นระยะระยะเนี่ยสำคัญมาก แล้วท่าทีของครูที่จะบอกกับเด็กว่า ตอนนี้นะ ตรงนี้ได้แล้วล่ะ เพิ่มตรงนี้อีกหน่อย แล้วจะดีขึ้นเนี่ย อันนี้สำคัญกว่า โดยตัว feedback ของเด็กๆเองที่เมื่อเขามาอยู่ในระบบของการเรียนรู้แบบนี้ การประเมินแบบนี้นะคะ เท่าที่เราสังเกตเห็นก็คือ sense ของการแข่งขันชิงดีชิงเด่น ว่าฉันจะต้องแบบ ได้เกรดสูงกว่าแกอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยมีค่ะ เหมือนเด็กเขาจะมีมุมที่บอกว่าโอเค ฉันเก่งเรื่องนี้เนาะแต่ว่าเธอเก่งเรื่องนั้น เราเก่งต่างกัน แต่ว่าเราก็เรียนรู้ด้วยกันได้ แล้วเราก็ช่วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็น sense ของการเคารพแล้วก็ยอมรับกันและกันในมุมที่แต่ละคนมีความชำนาญมีความเชี่ยวชาญที่แตกต่าง เราไม่มีการจัดลำดับที่การสอบว่า 1 2 3 4 ไม่ได้บอกเลย ในผลการเรียนในตัว report card ของเราเนี่ยมันจะบอกแค่ว่าแต่ละด้านของการเรียนรู้ของเขา เขาไปถึงไหนแล้ว แล้วจุดที่เขาจะพัฒนาต่อมีอีกเท่าไหร่ มันก็ลด แรงกดดัน ความคาดคั้น ความคาดหวังของผู้ปกครอง เราให้เห็นแค่ว่าจุดแข็งของลูกคุณคืออะไร และจุดที่เราคิดว่าถ้าคุณช่วยกันพัฒนากับโรงเรียนไปด้วยกันจะเพิ่มตรงนี้ได้ยังไง บรรยากาศมันก็เลยจะเป็นในเชิงแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้วก็ร่วมไม้ร่วมมือกันมากกว่า แล้วตัวเด็กเองเนี่ยเขาเองก็สะท้อนตัวเอง คือโรงเรียนเราเปิดโอกาสให้ตัวเด็กสะท้อนตัวเองและสะท้อนครูด้วยนะ เด็กมีสิทธิ์ที่จะประเมินครูได้ด้วย มันก็เลยเป็นการทำงานร่วมกันไปทั้งครูเด็กและก็พ่อแม่ค่ะ สิ่งที่จำเป็นสำหรับคนที่จะอยู่รอดในโลก ข้างหน้าในอนาคตที่มันมีวิกฤตอะไรมากมาย มันต้องการความร่วมไม้ร่วมมือค่ะ มันไม่ใช่การแข่งขัน แต่มันคือการ collaborate คุณทำงานกับคนที่ต่างจากคุณได้ไหม คนที่มีความสามารถแตกต่าง คุณสามารถสร้างความร่วมมืออันนั้นให้เกิดขึ้นได้หรือเปล่า มันต้องช่วยกัน คนละไม้คนละมือมากกว่านะ เราไม่ได้บอกว่าพอคุณไม่แข่งขันแล้วคุณจะไม่พัฒนาตัวเองมันไม่ใช่เนาะเราก็ไม่ได้ปฏิเสธคนที่ชอบแข่งขันก็เขาก็แข่งไปเขาก็หาเวหาช่องทางที่เขาจะแข่งได้แหละ แต่มันก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งไง ที่เขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองจะต้องไปแข่งกับใคร แต่เขาอยากจะพัฒนาตัวเอง ให้ได้เต็มศักยภาพของเขาค่ะ สิ่งที่เราบอกกับเด็กเสมอคือโอเคที่นี่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับการเปรียบเทียบแข่งขันเนาะแต่คุณน่ะตัวคุณเองอ่ะตัวเด็กเองอ่ะต้องหาให้เจอว่าตัวเองอ่ะอยากจะเติบโตไปเป็นคนแบบไหน คุณอยากจะพัฒนาตัวเองเรื่องอะไร อันนี้ต่างหากที่เป็น keyword สำคัญนะคะ